แต้วมาร์กี้โผล่ใน IG แมทภีรนีย์ ก็เรียกว่าคุณแมทภีรนีย์นะคะ ช่วงนี้เนี่ยน่าจะทำใจได้กับสารพัดมรสุมที่สาดซัดเข้ามาได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าระยะหลังๆนี้ก็เริ่มกลับมาเล่นโซเชียลเหมือนเดิมนะคะ โดยทยอยโพสต์ภาพลง อินสตาแกรม อยู่เรื่อยๆค่ะ เพื่อโปรโมทผลงานละครบ้างนะคะ งานถ่ายสินค้าบ้างค่ะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ คอมเมนต์ต่างๆนะก็ตามมาอย่างเต็มไปด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะจากชาวเน็ต แต่ก็กำลังใจดีค่ะจากเพื่อนๆแล้วก็แฟนๆนะคะ มีการแฮชแท็กทีมแมทด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนดาราค่ะ หลายคนก็ยังคงมีเข้ามาให้เห็นอย่างอยู่เรื่อยๆนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจเธอค่ะ ก็มีมากดถูกใจบ้าง มากดคอมเมนต์บ้างนะคะ อย่างล่าสุดค่ะ ก็มีคุณมาร์กี้ราศีนะคะ กับคุณแต้วณฐพรนะคะ ที่ก็ยังคงยืนยันสถานะความเป็นเพื่อนค่ะ แล้วก็มีมิตรภาพที่ดีให้กับคุณแมทนะคะ โดยทั้งคู่เนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะในภาพภาพนี้ โดยคุณมาร์กี้นะคะ ก็เขียนชมว่าสวยค่ะ ส่วนคุณแต้วนะก็บอกว่าฟ้าระดา แล้วก็เป็นรูปหัวใจค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ มิตรภาพก็ยังมีอยู่นะคะ เรียกว่ากำลังใจเธอก็น่าจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามันก็ผ่านเรื่องราวมาพอสมควรแล้วค่ะ ถ้าไม่มีอะไรหลุดออกมาอีกนะคะ เกินความคาดหมายของประชาชนก็คิดว่าเรื่องนี้อีกไม่นานก็คงจะสงบนิ่งค่ะ และเธอก็คงจะมีผลงานออกมาให้ชมอีกนะคะ เพราะว่างานละครที่ถ่ายไปแล้วก็ทางช่องก็คงจะไม่ดองเอาไว้นานค่ะ ก็คงจะต้องเอาออกมาฉายนะคะ เพราะว่ามันมีหมายกำหนดการที่เมืองจีนด้วยค่ะ ก็ต้องมารอดูผลงานของเธอกันต่อไปนะคะ และนี่ก็คือแก๊งเฟอร์บี้ของเธอนะคะ กับภาพล่าสุดค่ะที่เธอโปรโมทนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ